สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ผม P'NATTHAWUT จากช่อง PNK Channel และคุณกำลังฟัง เอกลักษณ์ที่ล้ำค่าคือภาษาเฉพาะตน Podcast คุณผู้ฟังครับ episode นี้บอกได้เลยว่าผมอินมากเป็นพิเศษ เพราะต้องพูดถึงเรื่องภาษา ก่อนอื่นผมบอกก่อนนะครับว่าผมเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง พอต้องเข้ามาศึกษาในเมือง ผมก็ต้องปรับตัว เปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนภาษา สำเนียงการพูด เพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมภายนอก คุณผู้ฟังเคยได้ยินไหมครับ เคยได้ยินคำว่า พูดไทยปะแล่ดเมือง หรือพูดเมืองปะแล่ดไทย นั่นแหละครับ ผมมีทั้งภาษาเมือง ภาษาไทย และภาษายอง แน่นอนครับ คนเราทุกคนมีภาษาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะท้องถิ่นของตนอยู่แล้ว โดยส่วนตัวผมเกิดและโตในจังหวัดลำพูน ส่วนใหญ่ชาวลำพูนมีเชื้อสายมาจากไทลื้อ มีภาษาสำเนียงที่เป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างท้องที่ไป แน่นอนครับ episode นี้ผมก็ต้องพูดถึงภาษายอง ภาษาที่ติดตัวผมมาตั้งแต่กำเนิด ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับคำว่าภาษา ภาษาหมายถึงอะไร เมื่อแปลตามรูปศัพท์ หมายถึงคำพูดหรือถ้อยคำ ภาษาเป็นเครื่องมือของมนุษย์ที่ใช้ในการสื่อความหมาย ให้สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ โดยมีระเบียบของเสียงและเรื่องของคำเป็นเครื่องกำหนด ถ้าพูดถึงในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2525 ให้ความหมายของคำว่าภาษา คือเสียงหรือกริยาอาการที่ทำความเข้าใจกันได้ คำพูดถ้อยคำที่ใช้พูดจากัน ครับคุณผู้ฟัง ดังนั้นวันนี้เรามาทำความเข้าใจภาษายองของคนยอง ถ้าพูดถึงคนยอง คุณผู้ฟังเคยพบหรือว่าสังเกตว่าคนยองจะอยู่ส่วนไหนของภาคเหนือ แน่นอนครับ คนยองต้นตระกูลของชาวลำพูน ภาษายองเป็นภาษาที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในจังหวัดลำพูน คนในจังหวัดลำพูนมักจะพูดสำเนียงเมืองยอง เพราะชาวลำพูนส่วนใหญ่สืบเชื้อสายมาจากไทลื้อ ในรัฐฉานประเทศพม่า และ 12 ปันนาประเทศจีน จึงมีสำเนียงที่เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น แล้วก็แตกต่างจากคำเมืองของภาษาเหนือ คุณผู้ฟังครับ ภาษายองคืออะไร ภาษายองคือภาษาที่มีเอกลักษณ์ มีภาษาพูดและตัวอักขระที่เป็นตัวหนังสือใช้เองกันมานาน เป็นเอกลักษณ์ของไทลื้อ เหมือนกับคนไทยอื่นที่มีภาษาเป็นของตัวเอง ภาษายองหรือภาษาไทลื้อ จัดอยู่ในกลุ่มภาษาตระกูลไทหรือไต เพราะภาษาทั้งสองมีความคล้ายคลึงกัน ไม่ว่าจะเป็นเสียงพยัญชนะ เสียงสระ คำศัพท์พื้นฐาน รวมทั้งการเรียงคำเข้าประโยค ลักษณะเด่นของภาษาลื้อคือการเปลี่ยนแปลงเสียงสระภายในคำ เรามาฟังตัวอย่างกันเลยนะครับ ภาษาไทย เป็น ภาษาล้านนา เป็น ภาษาลื้อ ปิน ภาษาไทย เงิน ภาษาล้านนา เงิน ภาษาลื้อ งึน ภาษาลื้อมีสระเสียงเดี่ยว มีทั้งสระเสียงสั้น สระเสียงยาว และภาษาลื้อจะไม่มีสระผสมเลยนะครับ เราลองมาฟังตัวอย่างที่2กันนะครับ ตัวอย่างที่2 ภาษาไทย เกลือ ภาษาล้านนา เกือ ภาษาไทยลื้อ เก๋อ ภาษาไทย กล้วย ภาษาล้านนา ก้อย ภาษาไทยลื้อ โกย คุณผู้ฟังครับ ลองสังเกตดีนะครับ ว่าภาษาลื้อจะมีหลายคำมากที่ออกเสียงตรงกับภาษาปากใต้ โอ้ ผมไม่อยากจะคิดเลยนะครับ ถ้าให้คนลื้อพูดภาษาลื้อกับคนใต้พูดภาษาปากใต้ <laughs> น่าจะพูดกันรู้เรื่องพอสมควรแล้ว <laughs> โอเคครับ เราพอจะรู้เนื้อหาความเป็นมาคร่าวๆพอสมควร คุณผู้ฟังลองมาฟังคำพูดหรือภาษายองที่ผมใช้ในการสื่อสารในชีวิตประจำวัน ว่าคุณผู้ฟังจะรู้หรือเข้าใจคำศัพท์มากน้อยเพียงใด โอเคครับ เรามาเริ่มที่ของใช้ในชีวิตประจำวัน 1. โป หรือน้ำโป แปลว่าถังน้ำ ลองมาฟังประโยคนะครับ น้องเอาน้ำโปมาหึงกำลอ แปลว่า น้องเอาถังน้ำมาให้หน่อย 2. มีดแซม หรือไม่แซม แปลว่ากรรไกร ลองมาฟังประโยคนะครับ เอามีดแซมมาแต๊ดหึงกำลอ แปลว่าเอากรรไกรมาตัดให้หน่อย มาดูตัวอย่างที่2นะครับ จะเป็นกริยาหรือการกระทำสิ่งของต่างๆ 1. กึดอยาก แปลว่าคิดจะลงมือทำงาน แต่ยังไม่ได้ทำ คิดไงก็คิดไม่ออก เหมือนจะเหนื่อยๆ ออกแนวกลัวๆไปก่อนนะครับ ลองมาฟังประโยคดูนะครับ วันพุธกึดอยากขี้คร้านไปโรงเรียน แปลว่าพรุ่งนี้ขี้เกียจไปโรงเรียน 2. ปุดตื้น แปลว่าขาดทุน ลองมาฟังรูปประโยคนะครับ น้ำใยราคาตก ปุดตื้น ปุดเบอะปุดเบอ แปลว่าลำไยราคาตก ขาดทุนมากครับ ลองมาฟังตัวอย่างสุดท้าย เป็นหมวดของกินครับ 1. มะก๋วยสีเป้า หรือมะก๋วยเตด แปลว่ามะละกอ 2. แกงบะโถ แปลว่าแกงถั่ว 3. มะก๋วยกา แปลว่าฝรั่ง คุณผู้ฟังครับ ทำไมคนยองเมืองลำพูนจึงไม่เรียกตัวเองว่าไทลื้อ สาเหตุเนื่องมาจากในอดีตเมื่อพุทธศักราช 2348 ตอนที่พระเจ้ากาวิละอพยพคนยองกลุ่มหนึ่งมาตั้งถิ่นฐานในเมืองลำพูน ที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำกวง หรือบ้านเวียงยองนั้น ชาวยองได้รับอิสระในการตั้งเวียงปกครองดูแลกันเอง จนในเอกสารต่างๆระบุว่าเวียงยองหรือเมืองยอง มีสถานะเป็นเมืองสำคัญอันดับสองรองจากเมืองลำพูน ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำกวงในเขตคูเมืองหอยสัง ที่มีพระธาตุหริภุญชัยเป็นศูนย์กลาง สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องช่วยตอกย้ำให้ชาวยองในลำพูนมีความรู้สึกว่ากลุ่มก้อนของพวกตนมีลักษณะพิเศษหรือมีความเป็นเอกเทศที่แตกต่างไปจากชาวลื้อ ที่แม้จะเป็นชื่อเจ้าของชาติพันธุ์ หลังจากนั้นแล้วพระเจ้ากาวิละ และพระอนุชาบุญมาเมือง ยังได้ขึ้นไปเกณฑ์ชาวไทลื้อจากเมืองต่างๆในรัฐฉานและสิบสองปันนา เข้ามาเป็นประชากรในล้าน นาอีกหลายกลุ่ม ให้กระจายตัวอยู่รอบเมืองของเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง หนึ่งในกลุ่มไทลื้อเมืองต่างๆนี้พบว่าไทลื้อ จากเมืองยองถูกเกณฑ์ลงมาด้วย แต่พวกเขาถูกกำหนดให้ตั้งถิ่นฐานแถบอำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ปรากฏว่าคนยองกลุ่มนี้กลับได้เรียกตัวเองว่าคนยอง เหมือนกับคนยองลำพูน แต่พอใจ ที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นคนไทลื้อจากเมืองยอง เหมือนคนไทลื้อจากเมืองอื่นๆ สิ่งนี้สะท้อนว่าคำเรียกชื่อตัวเองเกิดขึ้นจากจิตสำนึกร่วมกับกลุ่มชน ที่พอใจจะนิยามตัวเองว่าเป็นชาวอะไรมากกว่า หากเราอยู่ท่ามกลางคนยองเมืองลำพูน เราก็พอจะรู้และเข้าใจและผลทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมา และยอมรับว่านี่คือเสรีภาพของประชาชน ต่างที่ระบุ ในรัฐธรรมนูญว่าประชาชน หรือประชากรทุกคนมีสิทธิขั้นพื้นฐานเท่าเทียมกันในด้านการแสดงออกซึ่งเชื้อชาติ เผ่าพันธุ์ ศาสนา ประเพณี วิถีชีวิตของตนเอง โอเคครับ เราพอจะรู้หรือเข้าใจคร่าวๆเกี่ยวกับภาษายองของคนยอง คุณผู้ฟังครับ ภาษายองหรือภาษาพูดไทลื้อที่ผมกล่าวมาข้างต้นนั้น น่าสนใจหรือไม่ แน่นอนครับ ผมตอบแทนทุกคนไม่ได้ สำหรับ episode แรกนี้ ผมทำเรื่องเกี่ยวกับภาษายอง เพื่อเป็นการอนุรักษ์และเผยแพร่ภาษาที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะท้องถิ่นของชาวลำพูน ให้ยังคงวัฒนธรรมอันมีค่าสืบต่อกันไป
เฮาเจ้ายองมาจากเมืองยองแดนไกล อยู่เมืองหริภุญชัยได้ถึง200 ปี เป็นลูกเป็นหลานเจ้าแม่จามเทวีหมู่เฮาโชคดีที่ได้เกิดเมือง
คนพื้นถิ่น แผ่นดินโบราณ ที่ระรานตระการตาไปด้วยหัตถกรรมอันล้ำค่า นานาศิลปะอารยวัฒนธรรมโบราณ ตำนานแห่งนาฏยลีลาอันอ่อนช้อย ร้อยเรื่องเฟื่องฟูเป็นอู่หัตถศิลป์ ดินแดนผ้าทอยกดอกแห่งแคว้นล้านนา สำหรับเอกลักษณ์ที่ล้ำค่าคือภาษาเฉพาะตน Podcast วันนี้มีเพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ